งานนี้ดีเจเพชรจ้ายอมรับกำลังคุยกับสาวใหม่ค่ะ เปิดใจนะคะสำหรับเพชรจ้าที่ทางด้านอดีตภรรยานิวเคลียร์เดินมองหารักใหม่ดีเจเพชรจ้าก็เล่าผ่านทางรายการไทยรัฐทอล์กว่า การที่ฝ่ายหญิงประกาศเปิดตัวว่ากำลังคุยกับหนุ่มคนใหม่ ผมเองก็ไม่เกี่ยวแล้วไงครับ ชีวิตเป็นของคุณเขา อยากใช้ยังไงก็ใช้ไม่หวง ตอนแรกก็ทำใจไม่ได้ ช่วงแรกก็แบบหวงโมโห แต่ตอนนี้เวลามันผ่านมานานแล้ว ทุกอย่างดีหมดครับ เพราะฉะนั้นเขามีความสุขก็ปล่อยให้เขาไปทำเถอะแล้วก็ผมเองนั้นไม่ได้สกรีนนะ ผมนั้นเจอบ่อยมาก คนที่เขาพามาเจอก็คือโอเคนะ แต่ผมนะไปตัดสินอะไรเขาไม่ได้หรอก เพราะว่าความรักของผม ผมก็ให้เต็มร้อย ก็ยังไปไม่รอดเลย เพราะฉะนั้นไม่ต้องวัดใคร ก็คือทำตอนนี้เนี่ยมีความสุขทำไปเลย ทำแล้วมีความสุขก็รีบทำ ผมไม่เตือนอะไรเขาหรอกครับ เพราะนิวเป็นคนที่เลือกเอง ก็เลยไม่ต้องห่วง ไม่คบกันแบบแปลกๆอยู่แล้ว ที่พามาก็ผ่าน แต่ก็ใช้เวลาในการตัดสินนะ ผมไม่ใช่หมอดูก่อนที่เพชรจ้าเองก็ยอมรับมีคนคุยเช่นกัน แต่ว่าจะเป็นใครก็สามารถติดตามกันได้ ผ่านทางไทยรัฐทอล์กนั่นเองนะคะ